ไอวอรี่ไปแล้ว ไม่รอด
ขอบใจ
แค่นี้เหรอ
ที่อเวอรี่ตายก็เพราะทำพลาด ทำพลาดก็ต้องรับผลไป
ไว้อะไรได้ซึ้งมาก จะใช้ประโยคนี้ตลอดเลยมากเวลามีพวกเราตายไป
เธอน่ะเป็นคนสุดท้ายที่ฉันจะอ่อนไหวด้วย ฉันชอบเธอเลตตี้ กล้าพูดได้เต็มปากเลยว่ามีความรู้สึกให้ ตอนเจอเธอที่โรงพยาบาลแล้วเธอจำอะไรไม่ได้ ฉันบอกกับตัวเอง เธอมีพรสวรรค์ ซ้ำยังเหมือนผ้าขาว ตรงนี้แหละที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าต้องปกป้อง สมมตินะถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับเธอ มันคงเป็นอะไรที่ยากจะทำใจกว่าทุกครั้ง ที่จะบอกก็คือ ฉันไม่อยาก ต้องพบเห็น เธอทำผิดพลาด
ขอออกไปสูดอากาศหน่อย
ไปเจออะไรมา
เจอกับแฟนของดอมเนี่ยเธอน่ารักมาก
ไหวนะ
ได้อยู่
อะไรบ้างจากภาพกล้องวงจรปิดว่ามา
เพิ่งจะไล่ดูหมดแปลกแต่จริงทุกจุดที่พวกชอผ่านกล้องจะใช้ไม่ได้เลย
บังเอิญเกินไปไหม เอาละต้องไปเยี่ยมกองงานนี้กันหน่อยแล้วมาเร็ว
ก้าวเท้าออกมาจากเครื่องบิน นายจะโดนรวบ ไม่ได้กลับออกมาแน่
ออกเหรอคิดเรื่องขาเข้าก่อนดีกว่า
ขอไว้กลุ่มเองก็แล้วกัน ฉันเป็นคนผูก เป็นคนส่งตัวเลตตี้ให้กับบราก้า คนที่ผูกก็ต้องเป็นคนแก้ ฉันขอไปแก้
ระวังตัวด้วย
ขอบคุณที่ให้พบผมจะไม่รบกวนนาน
ว่าไง
เมื่อเช้าคนของผมโดนทำร้ายเลยอยากจะมาขอภาพจากกล้องภายในกับรอบๆสถานีรถไฟวอเตอร์ลู
โอ้ทำเข้ม ไม่มีใครบอกคุณกัปตันอเมริกาเลยเหรอว่าเขาต้องขอหมายมาก่อนนะ เทอรี่ ขอภาพจากกล้อง58ถึง62เอาตั้งแต่เช้าเลยนะ
ทุกตัวปิดซ่อมตั้งแต่เช้า
หมายมาก่อนนะ เทอรี่ ขอภาพจากกล้อง58ถึง62เอาตั้งแต่เช้าเลยนะ
ทุกตัวปิดซ่อมตั้งแต่เช้าแล้ว
ได้ยินแล้วใช่ไหม
โอเคงั้น ขอบคุณที่อนุเคราะห์นะครับ ผมว่ามันไม่ธรรมดาเลยนะ ก่อนหน้านี้ตำรวจสากลก็ถูกจู่โจม กล้องก็เสียพอดีจับภาพอะไรไม่ได้เลยสักตัว แบบนี้เป็นไปได้สองอย่างถ้าไม่บังเอิญตารางซ่อมของคุณสอดประสานเป๊ะกับตารางหนีของพวกมันก็แปลว่ามีคนในนี้สมรู้ร่วมคิด <laughs> ซึ่งมันไร้สาระสิ้นดี ชาตินี้ไม่มีวันที่คนในนี้จะไปเป็นพวกโจร โดยเฉพาะคุณถูกต้องหรือเปล่า
โจรที่ไหนจะหน้าตาดีเหมือนผม
พี่ก็ว่าอย่างนั้น ผมขอเชื่อมสัญญาณชมภาพสดจากกล้องคุณทุกตัวในเมืองและขอแนะให้คุณสั่งระงับไว้ก่อนสำหรับทุกการซ่อมบำรุง
ได้พี่เอาอะไรผมให้หมด
ซาบซึ้งมากสำหรับความร่วมมือ
ครับ โอ้โหโล่ง